ศึกษาหลักการเกี่ยวกับแนวคิดของธุรกิจดิจิทัล หลักการเกี่ยวกับแนวคิดธุรกิจดิจิทัล 1. สร้างมูลค่า 2. การเชื่อมโยงลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัล 3. การใช้ข้อมูล หรือการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้า 4. การทำงานอัตโนมัติและคลาวด์ เทคโนโลยีช่วยลดต้นทุนแรงงาน 5. การสร้างโมเดลรายได้ใหม่ ประกอบจะประกอบไปด้วย 9 องค์ประกอบ คือ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 2. คุณค่าหรือสิ่งที่ธุรกิจเสนอให้ลูกค้า ช่องทางการสื่อสารหรือการจัดจำหน่าย 4. วิธีสร้างหรือรักษาความสัมพันธ์ 5. วิธีสร้างรายได้ 6. ทรัพยากรหลักที่จำเป็น 7. กิจกรรมหลักที่จำเป็น 8. พันธมิตรที่จำเป็น ข้อ 9 คือ โครงสร้างต้นทุน
ข้อ 2 นะคะก็คือการสำรวจปัญหาที่พบ ปัญหาที่เราพบเนี่ยคือดอกไม้สดสวยแต่อยู่ไม่นาน แล้วก็เวลาที่ทำเครื่องประดับ เครื่องประดับก็จะไม่มีกลิ่นหอม แล้วมันก็จะมีกลิ่นเหม็นเวลาที่ดอกไม้เน่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำข้อ 3 และข้อ 3 นะคะก็คือการเลือกหนึ่งปัญหาและใช้และสร้างแนวคิดธุรกิจดิจิทัลเพื่อแก้ปัญหา โดยที่ปัญหาที่เราเลือกก็คือ ดอกไม้เราอยากให้อยู่ให้นานมากขึ้น แล้วก็มีกลิ่นหอมในตัวเครื่องประดับในดอกไม้ที่เราจะมาทำตัวเครื่องประดับเนาะ หลักการที่ใช้ก็คือ 1. การสร้างมูลค่าผ่านทางเทคโนโลยี เราจะยืดอายุดอกไม้เนี่ยโดยการใช้เทคโนโลยีคือการใช้เรซินและเอาเข้าเครื่องอบ และ 2. การเชื่อมโยงลูกค้าผ่านออนไลน์ แพลตฟอร์มที่เราจะขายเครื่องประดับเนี่ย เราตั้งใจไว้ว่าจะวางขายทั้งอาจจะเปิดหน้าร้านจริง แล้วก็เปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น การสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา หรือว่าเป็นการสร้างสื่อออนไลน์ที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็ดูผลงานเราได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ข้อ 3 การใช้ข้อมูลประกอบในการตัดสินใจ เราอาจจะมีสินค้าตัวทดลองก่อน เพื่อที่ทดลองขายแล้วให้ลูกค้าไปพิจารณาว่าตัวนี้ดีไหม สีโอเคไหม หรือว่ากลิ่นโอเคไหม ถ้าไม่โอเคยังไงเราก็จะรับแบบพิจารณากลับมาแล้วก็กลับมาปรับปรุงสินค้าของเรา แล้วก็ข้อ 4 การใช้ระบบอัตโนมัติ ข้อเนี้ยเราจะใช้เป็นสำหรับคนที่อยากสั่งจองหรือว่าอยากสั่งทำพิเศษ อาจจะต้องแอดไลน์เราเข้ามา แล้วในกรณีนั้นเราอาจจะใช้แชทบอทในการตอบให้รวดเร็วทันใจ จะได้ไม่ต้องรอ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือโมเดลรายได้รูปแบบใหม่ พอมาถึงขั้นในการจองใช่ไหม ไม่ว่าจะสั่งสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เรา ถ้าเป็นสั่งออนไลน์ เราตั้งใจไว้ว่าจะทำ Pre-order ออกมาก่อน เพราะว่าป้องกันสินค้าจะได้ไม่ทำออกมาแล้วไม่มีคนซื้อสินค้าจะคาอยู่กับที่ แล้วก็ขายไม่ออก โดยการที่เราจะใช้ระบบการจองแบบ Pre-order เนี่ย แก้ปัญหานะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการออกแบบของการออกแบบจำลอง BMC โดย BMC นี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด 9 องค์ประกอบ โดยองค์ประกอบที่ 1 คือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่ตอบสนองกับสินค้าของเราก็จะมีสำหรับคนที่ชอบของที่มีกลิ่นหอม เครื่องประดับ หรือว่าตั้งใจจะซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่รัก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สำหรับคนต้องการของสวยของงาม องค์ประกอบที่ 2 คือคุณค่าที่นำเสนอ เครื่องประดับที่ทำจากดอกไม้จริง มีหินหอมประดับทำให้กลิ่นหอมของดอกไม้เนี่ยอยู่นานมากยิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นกลิ่นที่ทำให้ผ่อนคลาย เป็นเครื่องประดับที่ห้อยติดตัว แล้วก็ส่งกลิ่นตลอด ส่วนองค์ประกอบที่ 3 คือช่องทางการขาย ช่องทางการขายของเราอาจจะเป็นในเว็บไซต์ แล้วก็ใน LINE อาจจะโปรโมทใน Instagram หรือว่า Facebook แล้วก็องค์ประกอบที่ 4 ความสัมพันธ์กับลูกค้า เราก็จะทำความสัมพันธ์โดยการทำบริการตามคำสั่งตอบแชทไว แล้วก็มีรีวิวและการแนะนำเลือกกลิ่น องค์ประกอบที่ 5 ทรัพยากรหลัก ทรัพยากรหลักของเรานะคะ ก็คือดอกไม้สด แล้วก็หินหอม อาจจะมีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็เรซินประกอบด้วย ส่วนกิจกรรมหลักก็คือ ออกแบบผลิตสินค้า แพ็คของ แล้วก็ส่ง องค์ประกอบที่ 8 ร้านพันธมิตร พันธมิตรของเราอาจจะเป็นร้านดอกไม้หรือว่าเป็นร้านที่ขายส่งสำหรับพวกหินที่มีกลิ่นหอม แล้วก็องค์ประกอบสุดท้ายคือองค์ประกอบที่ 9 ค่าใช้จ่ายหลัก ค่าใช้จ่ายหลักของเราก็จะเป็นวัตถุดิบก็อย่างเช่นพวกดอกไม้หรือว่าเรซินเป็นต้นนะคะ และข้อ 5 นะคะก็คือทดลองวางระบบหรือแพลตฟอร์มจำลอง เดี๋ยวเราจะเอารูปภาพแปะไว้ให้ข้างบนนะคะให้ฟัง แพลตฟอร์มของเราก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่ให้ผู้ใช้ที่ต้องการจะจองเข้ามาล็อกอินใส่ชื่ออีเมลหรือเบอร์โทร เสร็จแล้วให้ลูกค้าเนี่ยเลือกประเภทสินค้า เพราะว่าจิวเวลรี่เนี่ยมีหลายแบบเนาะสำหรับที่เป็นเครื่องประดับมีทั้งแบบสร้อย แบบสวมหรือว่าที่นิ้วที่กำไลอะไรอย่างนี้ ถ้าลูกค้าเลือกได้แล้วเนี่ย ก็ให้กดเพิ่มลงตะกร้า เสร็จแล้วระบบเราก็จะคำนวณราคาทั้งหมดให้ หลังจากนั้นถ้าลูกค้ายินดีสั่งซื้อเลยเนี่ย ก็กดจองสำเร็จ แล้วก็จะมีเลขออเดอร์นะคะ หลังจากนั้นก็จะสอบถามความคิดเห็นของลูกค้าว่าพึงพอใจในระบบไหม